หลักๆก็คือผมคิดว่าเป็นเรื่องพัฒนาการด้านภาษาแล้วก็ด้านสังคมเด็กปัจจุบันนะครับพัฒนาการด้านภาษาล่าช้าเนี่ยเป็นปัญหาที่เราเจอบ่อยมากที่สุดเลยถ้ายิ่งพัฒนาการด้านภาษาช้ามันจะต่อยอดไปถึงปัญหาด้านอื่นๆที่ยากขึ้นต่อไปโดยเฉพาะเรื่องของการเรียนหนังสือนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยอนุบาลหรือว่าวัยเรียนที่สูงขึ้นในแง่สังคมก็คือเด็กๆอาจจะขาดโอกาสที่จะได้เล่นกับเพื่อนตามวัยรวมไปถึงนะครับเรื่องของทักษะเรื่องของการดูแลช่วยเหลือตัวเองนะครับเพราะหลายบ้านที่เจอนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้มากนะพูดง่ายๆว่าทำให้เด็กนะครับเด็กเนี่ยไม่ได้ฝึกนะครับการดูแลช่วยเหลือตัวเองตามวัย รวมไปถึงเรื่องของ EF นะครับที่เด็กๆอาจจะไม่ได้รับโอกาสในการพัฒนา EF นะครับหรือทักษะของสมองระดับสูงในเรื่องของการควบคุมกำกับตัวเองในชีวิตประจำวันเลยทำให้มันอาจจะยากสำหรับเขาที่จะ พัฒนาต่อไปในอนาคตครับช่วงโควิดนะครับเด็กๆแล้วก็พ่อแม่อาจจะเคยชินกับการอยู่ในชีวิตประจำวันที่อาจจะไม่ได้มีกิจวัตรชัดเจนนะครับพอรู้สึกว่าหยุดอยู่บ้านอยู่แล้วก็เลยอยากกินเมื่อไหร่ก็กินนอนเมื่อไหร่ก็นอนจะเล่นตอนไหนก็เล่นคือพูดง่ายๆว่าชีวิตเราอาจจะไม่ค่อยได้เป็นระบบระเบียบมากนักอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วนได้เพราะเด็กขาดโอกาสที่จะออกไปวิ่งเล่นข้างนอกก็มีพฤติกรรมเนือยนิ่งมากขึ้นนอนไม่เป็นเวลาก็ส่งผลต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตเอง รวมไปถึงเรื่องของตอนกลางวันที่ถ้าพอเด็กนอนไม่พออาจจะมีพฤติกรรมเช่นซนอยู่ไม่นิ่งนะครับสมาธิสั้นรวมไปถึง การควบคุมอารมณ์ถ้าในแง่ของพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อนะครับมัดใหญ่เนี่ยก็แน่นอนก็ชัดเจนเพราะว่าเด็กขาดกิจกรรมทางกายนะครับไม่ว่าจะไปวิ่งเล่นนะครับออกกำลังกายต่างๆเนี่ยลดลงนะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหรือการเคลื่อนไหวต่างๆอาจจะไม่คล่องนะครับเหมือนก่อนในยุคโควิดนะครับ เด็กปฐมวัยเป็นวัยที่เขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากดังนั้นอย่างน้อยในช่วงที่โควิดเนี่ยดีขึ้นแล้วก็โรงเรียนเริ่มเปิดตัวก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้รับโอกาสในการพัฒนาตรงนี้มากขึ้นพัฒนาการที่เคยถดถอยเดิมเช่นเรื่องภาษาที่อาจจะไม่ค่อยได้มีการเรียนรู้พวกคำศัพท์ต่างๆนะครับหรือว่าการสื่อสารกับเพื่อนๆนะครับเขาก็จะได้รับการพัฒนามากขึ้นหรือแม้กระทั่งด้านสังคมเองจากเดิมที่เขาอยู่แต่ในบ้านนะเรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ก็กลายเป็นว่าเรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนวัยเดียวกันนะครับหรือรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็เรื่องการดูแลช่วยเหลือตัวเองแน่นอนว่าพอออกมาจากที่บ้านพออยู่โรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบวินัยต่างๆของโรงเรียนเนี่ยมากขึ้นแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยต้องมีโอกาสที่จะต้องช่วยเหลือดูแลตัวเองตามวัยมากขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าพัฒนาการทางด้านร่างกายนะครับ โดยเฉพาะด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กเนี่ยก็ได้รับการฝึกฝนและพัฒนามากขึ้นแน่นอน ก็คือพูดง่ายๆว่าควรจะต้องให้เขากลับไปสู่กิจวัตรนะครับ ที่จำเป็นพื้นฐานของชีวิต สมองของเด็กโดยเฉพาะช่วงปฐมวัยเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นนะครับ สูงมากนะครับหรือบางคนเรียกว่าเป็น plasticity คือหมายความว่ามีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมต่างๆได้มากขึ้น ดังนั้นถ้าหลังจากโควิดไปแล้วนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนพยายามร่วมมือกันนะครับในการที่จะเห็นความสำคัญของการพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยมันจะทำให้สมองที่อาจจะไม่ได้รับการพัฒนาอย่างดีพอเนี่ยถูกพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้ แต่ว่าถ้าผ่านพ้นช่วงตรงนี้ไปที่เป็นช่วงปฐมวัยนะครับมันก็อาจจะยิ่งยากขึ้นหรือว่าวิกฤตมากกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ย ในช่วงปฐมวัยถือว่าเป็นช่วงที่เราสามารถจะป้องกัน แล้วก็ฟื้นฟูเยียวยาให้กลับมาเนี่ยได้ง่ายกว่าในช่วงขั้นอื่นๆ ถ้าเด็กเครียดเนาะสิ่งอันนึงก็คือลองสังเกตง่ายๆจากกิจวัตรประจำวันก็ได้ครับที่เขาทำในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรืออีกอันนึงก็คือสามารถสังเกตนะครับได้จากอารมณ์พื้นฐานของลูกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมสมมุติว่าเดิมลูกเราเป็นคนสไตล์ว่ามีความอารมณ์ดีนะชอบเล่นสนุกอยู่ๆวันดีคืนดีลูกเราเริ่มหงุดหงิดมากขึ้นนะครับหรือว่าเริ่มแยกตัวเริ่มเบื่อไม่อยากทำกิจวัตรประจำวันอะไรที่ควรจะทำนะหรือสนุกกับการเล่นอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆลูกไม่เล่นอันเนี้ยเริ่มเป็นสัญญาณไม่ค่อยดีว่าลูกอาจจะเริ่มมีปัญหาด้านอารมณ์แต่ก่อนที่จะไปมองว่าลูกเครียดอาจจะต้องดูที่สภาพแวดล้อมด้วยว่าที่บ้านเป็นอย่างไร เพราะว่าหลายครั้งการที่เด็กเครียดเนี่ยก็เกิดจากสภาพแวดล้อมภายในครอบครัวก็คือเกิดจากการที่ผู้ปกครองเองมีความเครียดของตัวเองถ้าผู้ปกครองเครียดหรือมีปัญหาทางด้านการควบคุมอารมณ์และไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ก็อาจจะส่งผลต่อตัวเด็กได้โดยที่ผู้ปกครองอาจจะไม่รู้ตัวนะครับดังนั้นสภาพแวดล้อมในบ้านเนี่ยครับสำคัญว่าอาจจะเริ่มจากผู้ปกครองที่เครียดหรือเปล่านอกจากปัจจัยจากตัวเด็กปัจจัยจากครอบครัวอยากให้มองปัจจัยที่โรงเรียนร่วมด้วยนะครับซึ่งคุณพ่อคุณแม่หรือผู้เลี้ยงดูควรจะต้องดูว่าอยู่โรงเรียนเป็นยังไงเด็กสามารถเข้ากับเพื่อนได้หรือไม่นะครับแล้วก็กับคุณครูต่างๆเป็นยังไงสามารถเรียนหนังสือที่โรงเรียนได้หรือเปล่าแต่อยากให้คุณพ่อคุณแม่มองอย่างนี้นะครับว่าคนเราจะเติบโตได้ พัฒนาต่อไปมันต้องเจอความเครียดแต่มันต้องเป็นความเครียดที่ระดับพอทนได้แต่ถ้ามันเครียดเยอะเกินไปนะคำว่าเครียดเยอะเกินไปเช่นเด็กบางคนเติบโตอยู่ในครอบครัวที่ถูกทำทารุณกรรมพ่อแม่ทำร้ายร่างกายสาดอารมณ์ใส่ลูกนะครับหรือบางคนถูกลวนลามทางเพศนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาสุขภาพจิตถือว่าเด็กจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ที่มากเกินไปจนกระทั่งมันเป็นความเครียดที่บางทีมันเยอะเกินไปสำหรับเด็กๆแต่สิ่งสำคัญคนที่จะขี่ม้าขาวมาช่วยเด็กได้ไม่ใช่ใครอื่นคือผู้ปกครอง ที่จัดการความเครียดตัวเองได้ดีแล้วเหมือนว่าอยู่เป็นหลักให้เด็กเนี่ยรับรู้ได้ว่าผู้ปกครองคนนี้มีความไวต่อเด็กผู้ปกครองคนนี้ ตอบสนองเด็กได้อย่างเหมาะสมไม่ตัดสินเด็กนะหรือว่าพูดทำร้ายจิตใจเข้าไปอีกพอเราไวกับความ รู้สึกของเด็กนะครับเราจะเริ่มมองเห็นว่าลูกเรามีอะไรดีบ้างเพราะหลายครั้งเนี่ยเด็กที่เครียดเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอะไรดีเลยพ่อแม่มีส่วนสำคัญมากเลยที่จะ ต้องพยายามชื่นชมลูกนะครับในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขามีดีนะก็จะทำให้เขารู้สึกมีความภาคภูมิใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองซึ่งตรงนี้ครับเป็นเกราะป้องกัน การที่พ่อแม่ตีลูกนะครับส่วนหนึ่งผมก็เข้าใจว่าพ่อแม่คงอยากจะสอนแต่ตอนหลังๆมันเริ่มมีข้อมูลมากขึ้นโดยเฉพาะงานวิจัย ว่าการที่เราตีเด็กทำร้ายเด็กหรือแม้กระทั่งไม่ต้องทางกายแต่การพูดนะประชดประชันเหยียดหยามทำร้ายจิตใจคำพูดและการตีของพ่อแม่เนี่ยไปเปลี่ยนสมองลูก ทำให้ลูกเนี่ยมีเรื่องของการควบคุมอารมณ์เนี่ยได้ไม่ดีแล้วก็ส่งผลไม่ดีในระยะยาวของเขาโดยเฉพาะด้านปัญหาด้านอารมณ์ด้านพฤติกรรมนะครับหรือว่าปัญหาทางด้านสุขภาพจิตได้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะสอนลูกนะด้วยวิธีเดิมๆมันอาจจะได้ผลลัพธ์อย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าส่วนหนึ่งมันมีงานมากขึ้นเลยเพราะว่านอกจากเปลี่ยนสมองของเด็กแล้วเนี่ยมันทำให้เด็กคนนั้นพอเติบโตเป็นพ่อแม่ต่อไปเขาจะเลือกใช้วิธีที่เขาเคยถูกทำมาเช่นถ้าเขาเคยถูกทำร้ายร่างกายลงโทษรุนแรงพอเขาเป็นพ่อแม่คน มันจะเหมือนถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นไปมันมีหลายวิธีครับที่เราสามารถสอนเขาได้นะครับเช่นอาจจะสมมติว่าเขาทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะจะใช้วิธีการตัดสิทธิ์เด็กไปก็ได้ทำงานไม่เสร็จก็ตัดสิทธิ์ไปก็คือไม่ได้เล่นหรือลูกโวยวายอาละวาดอันนี้เราอาจจะต้องสะท้อนอารมณ์เด็กเลยหนูกำลังโกรธแต่ตีไม่ได้นะคือพยายามไม่ใช้วิธีการตีเด็กตอบกลับไปเพราะการตีเด็กตอบกลับไปมันจะเหมือนกลายเป็นว่าตีกลับไปกลับมาเด็กจะเกิดการเรียนรู้ว่าถ้าไม่พอใจหงุดหงิดโกรธคนอื่นให้ตีคนอื่นเหมือนที่พ่อแม่ยายปู่ย่าทำกับเราประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องตัดวงจรนี้แต่ในขณะเดียวกันอยากจะให้มองอีกมุมหนึ่งด้วยว่าการปรับพฤติกรรมเด็กเนี่ยวิธีที่ได้ผลนอกจากการลงโทษแล้วจะเป็นด้านของการชมเด็กการชมมีพลังอย่างมากแต่เราต้องชมเด็กให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับโดยอยากจะเน้นที่ชมที่สิ่งที่เด็กทำไม่ว่าจะเป็นชมที่ความอดทนชมที่ความพยายามชมที่ความตั้งใจชมที่วิธีการแก้ปัญหาชมรายละเอียดที่เขาพยายามทำในสิ่งนั้นนะครับ งานหลักของเด็กโดยเฉพาะปฐมวัยคือการเล่นเพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยจริงๆมันจะนำไปสู่เราจะเล่นแบบเคลื่อนไหวก็ได้นะครับมันก็ส่งเสริมพวกทางด้านร่างกายแน่นอนสมมติว่าเราเล่นพวกเครื่องครัวเล่นเครื่องดนตรีเล่นอะไรมันก็ส่งเสริมพัฒนาการด้าน กล้ามเนื้อมัดเล็กการมองการฟังการเล่นเนี่ยจริงๆมันมีส่งเสริมจินตนาการเด็กนะครับแล้วก็ถ้ายิ่งเล่นกับคนอื่นด้วยมีกฎกติกามากขึ้นมันยิ่งส่งเสริมทักษะทางด้านสังคมด้านอารมณ์แล้วก็ด้าน EF ของเด็กๆเพื่อเขาจะต้องเรียนรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนอยากจะเล่นแบบนี้แล้วสมมุติว่าเพื่อนไม่เล่นตามกฎ เราจะทำยังไงดีอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นการฝึกทักษะเรื่องของการแก้ปัญหาหรือเพื่อนจะเริ่มมา ทำไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยครับเราจะควบคุมตัวเองยังไงที่เราจะไม่ชกเพื่อนเราจะไม่ต่อยเพื่อนอย่างเงี้ยครับการออกกำลังกายเนี่ยสามารถจะทำได้ ดีมากๆเลยในเด็กทุกๆวัยนะครับก็ดูตามความเหมาะสมนะเช่นพาเด็กมาขี่จักรยานนะพาเด็กไปวิ่งสวนหย่อมหรือว่า มีการทำยังไงก็ได้เตะฟุตบอลนะตีแบดนะครับตีปิงปองหรือกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เด็กชอบสนใจหรือว่ามันเป็นตามพื้นที่บ้านเราก็ได้เช่นสมมติว่า พาไปวิ่งเล่นเข้าไปในทุ่งนาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ พาไปดูพาไปจับ แมลงหรืออะไรต่างๆในพื้นที่ของบ้านเราก็ได้ครับหรือแม้กระทั่งการอ่านหนังสือซึ่งการอ่านหนังสือแน่นอนมันส่งเสริมพัฒนาการทุกด้านแน่นอนนะครับโดยเฉพาะด้านที่มากๆคือด้านภาษานะครับด้านของสังคมด้านของจริยธรรมหนังสือที่ดีๆหลายเล่มเนี่ยมันจะสอดแทรกพวกจริยธรรมและส่วนหนึ่งก็คือสอดแทรกเรื่องความคิดจินตนาการต่างๆของเด็กๆนะครับกิจกรรมการดูแลตัวเองตามวัยเนี่ย มันเป็นการส่งเสริม EF อย่างมากและสิ่งสำคัญทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเด็กจะนับถือตัวเองพ่อแม่จำนวนมากเลยมาปรึกษาผมว่า คุณหมอจะฝึกยังไงให้ลูกเชื่อมั่นในตัวเองภูมิใจในตัวเองสิ่งเหล่านี้เราแค่บอกทางได้ว่าง่ายสุดเลยครับก็คือให้เด็กทำอะไรเองตามวัย ขวบครึ่งแล้วใช้ช้อนน่ะตักข้าวเข้าปากกินเองได้หรือยังหลายบ้านก็คือเห็นว่าเด็กทำช้าทำหกทำเลอะก็เลยช่วยทำให้2ขวบแล้วควรจะถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงเองได้นะครับ2ขวบครึ่ง3ขวบอาจจะต้องเริ่มใส่เสื้อผ้าได้ง่ายๆหรือ4ขวบก็คือตั้งแต่งตัวเองดูแลของใช้ตัวเองก็ต้องเป็นการฝึก EF หมดเลยเราต้องคิดวางแผนเนาะว่าเฮ้ยเนี่ยเราถอดเสื้อผ้าเสร็จแล้วจะไปไว้ตรงไหนไม่ใช่ว่า เกะกะไม่เรียบร้อยนะครับหรืองานบ้านทุกอย่างเนี่ยกว่าเด็กคนนึงจะทำงานบ้านได้เสร็จนะเอาแค่ง่ายๆสมมุติว่าช่วยล้างจานก็ได้ครับเด็กก็ต้องกำกับควบคุมตัวเองตลอดเลยเพื่อจะทำยังไงให้ล้างจานอันเนี้ยให้มันสะอาดให้มันเสร็จแล้วล้างยังไงถือยังไงไม่ให้มันตกไม่ให้มันแตกอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นการฝึก EF การที่มี EF ที่ดีก็คือเรามีความรับผิดชอบต่อทั้งตัวเองมันเป็นการรับผิดชอบต่อคนอื่นด้วยโดยเฉพาะคนในครอบครัวซึ่งถ้าลูกเรามีความรับผิดชอบต่อตัวเองและครอบครัวได้ต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีความรับผิดชอบต่อสังคมได้นะครับ ก่อนอื่นผมคิดว่าครูหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องคิดว่าเราเนี่ย กำลังสร้างคนอยู่ เนาะหรือสร้างคนหรือสร้างพัฒนาประเทศแล้วผมคิดว่าอีก keyword หนึ่งที่คุณครูพี่เลี้ยงควรจะต้องบอกพ่อแม่ผู้ปกครองก็คือลูกจะดีได้ ไม่ได้อยู่ที่ครูอนุบาลหรืออยู่ที่ครูพี่เลี้ยงหรืออยู่ที่หมอหรือใครแต่พ่อแม่และผู้เลี้ยงดูทุกคนที่อยู่รอบตัวเด็กโดยเฉพาะในครอบครัวปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาทุกคนเนี่ยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับลูกได้ที่จะพัฒนาไปถึงจุดที่เขาควรจะเป็นจะต้องช่วยให้กำลังใจนะครับพ่อแม่แล้วก็ผู้เลี้ยงดูในเชิงว่าเขาเองนะครับก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดกับลูกเขาได้เช่นเดียวกันงานการเลี้ยงลูกเนี่ยผมมองว่าหรือการพัฒนาเด็กสักคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นงานของทุกคนที่มีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน